แต่แน่ๆค่ะสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่คือดวงของคุณค่ะก่อนอื่นเลยพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบนะคะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีและใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะมาดูกันว่าพลังงานของไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเป็นดวงสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ไพ่ใบแรกว้าววันนี้สามไม้เท้าการงานของคุณดีมากๆจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการงานเข้ามานะคะมาดูใบที่2นะคะปึ๊บ ว้าวคุณจะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาในวันนี้ขึ้นไพ่9เหรียญนะคะการงานเนี่ยถือว่าเห็นกำไรเลยทีเดียวในวันนี้นะคะและมีเรื่องดีๆเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะนะคะพยายามเคลียร์ภาระหนี้สินวันนี้จะผ่านไปได้รอคอยเงินได้รับเงินค่ะเงินก้อนด้วยมาดูใบที่3ค่ะว้าวใบที่3ขึ้นไพ่7ถ้วยนะคะแปลว่าวันนี้คุณจะมีการวางแผนเกี่ยวเรื่องการงานมีเรื่องดีๆการงานอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะใครเห็นคลิปนี้ชอบคลิปนี้ต้องการรับพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้ค่ะขอให้ทุกท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้มีแต่ความโชคดีสุขสมหวังดังใจปรารถนานะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะรักทุกท่านค่ะบ๊ายบาย